กลับไปทำงานเมื่อไหร่
วันเมื่อวันที่กูหาย
คาดว่า
โอเคเริ่มอัดละ
ควายควาย
ควายควายควาย
Warning warning ควาย spotted
ควายเตือนว่ะ
เตือนแล้วไง
ควายเตือนควาย
เฮ้ยควายเตือนควายว่ะ มาว่ะ
เอาเรื่อง
ว่าสันติคงไม่ใช่คำตอบว่ะคุ
ไอ้เหี้ย
ถูกแล้วนี่กูพูดเลยผิดว่า
ไอ้5.3ถ้าเกมนี้มันยิงเพื่อนได้ไอ้5กิโลครึ่งแน่ๆโดนยิงก่อนคนแรก
โอ้โหถ้าเกมนี้มี friendly fire นะไม่ได้ล่ากันสัตว์อ่ะ
ยิงคนเลยอ่ะ
เหี้ยบูลลี่กันมันเลยสัตว์
เป็นเทอร์รอยอ
เหี้ย
เป็นท่านเลยโยกเลยนะเว้ยแต่ว่า
โอแอฟริกาต้มต้มต้ม
กูรอซื้อ DLC รถชนสัตว์ได้อยู่เนี่ย
ไม่มี
ไม่รถกูจะระเบิดแทน
มีแต่โดนขวิดมีแต่โดนขวิดจะตายอ่ะ
เฮ้ยโยนเจอแล้วโยนเจอแล้วป่ะ ไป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 รีบรีบด่วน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 
อะไรเจอทำไมมาทำไมตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เนี่ยเก็บโชว์เลย
เฮ้ย
โชว์ด้วย
สุดยอดว่ะเหี้ย ไม่ทั้งแบบที่มีควายตัวเดียวหรือไงวะ
ตามแหล่งน้ำนี้น่าจะมีดิ
เฮ้ยรอบนี้แม่งมาแล้วมือขึ้นไว้ฮะสกอร์ 8,000 แล้วเนี่ย
สุดยอดว่ะ โคตรเอาว่ะ
ได้สิงโตไป2ตัว
ไอ้เหี้ยสกอร์กู 2,000 อยู่เลยเล่นแต่ตั้งนาน
เสียงเสียงควายควายควาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เจอแล้ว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 
เอาว่ะล่วงไอ้สัตว์โดน1เม็ด
ล่วงไหมล่วงไหม
ไม่ล่วงไม่ล่วง
แห้งเหี่ยวแล้ว
อ้าวตายแล้วเหรอ
ยังอยู่
อยู่
โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ย
แน่เจ็บ
น่าจะไม่รอดแล้วนะนัดเนี่ย
ไม่โดน
ทำไมต้นไม้มันเยอะจังวะ
ต้นไม้บังต้นไม้บังยิงไม่โดนเจอตัวเจอตัวดู
เห็นละ very hard very hard
พร้อม
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูได้ยินเสียงควายข้างหลัง
ใช่เหมือนกัน
aggressive เลย กูรอเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมิกกี้หลังมึงหลังมึงหลังมึงหลัง
โอ้
เป็นหินนี่วะ
เอาปลาไหลสัตว์เอาปลาไหลสัตว์มาดิครับ มาดิครับ
เฮ้ยนี่เรียนฟอนเมนต์ด่วน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปช่วยน็อต
อุ้ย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 
ระวังระวัง
กูจะไปล่า very hard
โอเค
ฟากู
ไปเลย
รอยตีนเพียบเลย
ตายตายตาย
เจอเป็นฝูงเลย
อยากได้ reinforcement เหรอ
เฮียกูได้เงินบาทเดียว กูได้เงินบาทเดียว
แต่ตอนนี้กูตามรอยตัวที่ยิงไปก่อนหน้านี้นะ
ไปหาน็อตก็ได้
ต้นรู้ไหมกูได้ handgun reward ศูนย์
นั่นมีกี่
เห็นแล้วเพื่อน
แผน reward ศูนย์
ศูนย์เพื่อน กูยิงเพื่ออะไรวะ
สุดไง
หยวนหน้ามึงมีตัวหนึ่ง
หยวนหรือกู
กูอยู่หยวน
หยวนอยู่ฝั่ง
โคตรไกล
หยวนสีเหลืองนะ
เออน่ะเออไม่งั้นทีมพวกมึงแล้วล่ะมีตัวหนึ่งมันขู่กูอยู่มัน warning กูอยู่
จัดไปสิครับผม
ระวังนะอยู่ในพุ่มระวังนะ
ได้ยินแล้วล่ะชัดแจ๋วเลย
ตัวผู้ด้วย
เอาดิ
กูตาย
เรียกมาได้ไหม
เอ้า ศพแรกของวันนี้นะครับผม
คนเปรี้ยวตีนหาควายตายก่อน
แต่รอบนี้ไม่ใช่ water buffalo นะ
very hard very hard ตรงเมื่อกี้ very hard
คือเคบับ เคบับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไหนเอ้าต้น
กูกำลังไปต้นกูกำลังไป
กูเจอแล้ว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 
ไหนวะ
มึงฆ่าเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูโดน ambush
หน้ากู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 
ต้นโดน ambush ว่ะ
มัน
มีขวามึงมีขวามึงมี
ไอ้เหี้ยมาเยอะจังวะไอ้ชิบหายรอบตัวกูเลยไอ้เหี้ยตอนนี้
กูโดน ambush ไอ้สัตว์
มิกกี้กูกำลังไปช่วยแป๊บนึง
มา ต้นเอาเต็นท์ไหม
เอามาเร็ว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 
ไหนวะมิกกี้กูไม่เจอเลย
ไอ้เหี้ยเต็นท์กูอยู่ไหนเนี่ย เชี่ยกูลืมเก็บเต็นท์
ไม่เป็นไร
ไหนเนี่ยมึงยืนเฉยๆเนี่ยควายมีไหน
มันอยู่ข้างหน้า เอ้าเต็นท์กูหายไปไหนอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมิกกี้มึงแม่งทำเพื่อนเสียเวลา
อยากเต็นท์ที่แคมป์ไม่ใช่เหรอ
อ้าวจริงเหรอพี่อะพี่เองเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวเวน เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินข้างหน้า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 กำลังมาวันนี้คอวันนี้คอ ตัวเมื่อกี้ที่ช่วยต้นตายอ่ะ
คือมึงต้องดูในคลิปเว้ยในคลิปมันคือแบบ <laughs> jump scare จริงเว้ย
jump scare
เมื่อกี้กูตามไปตรงไหนวะ
ไม่มาคอยอะ
น็อตข้างหน้าเนี่ยถ้ามึงอยากได้
กูใช้มึงเป็นตัวล่ออยู่กูดูอยู่กูใช้กล้องอยู่
ไอ้เหี้ยมึงนี่มันเหี้ยจริงๆนี่
ออกซ้ายมา
ไหนตัวไหนควิดกู
เนี่ยข้างหน้ามีแถวเนี้ยมันวันนี้คอแถวเนี้ย
ตัวที่มันแบบ aggressive แล้วมันเป็นตัว very hard อะ
เดี๋ยวกูหาอยู่แต่แถวเนี้ยเพียบเต็มป่า
ไหนอยู่ไหน
กูถือลูกซองอะไรเฮีย
ไม่เข้า
เหรอลูกซองไม่เข้าเหรอ
ไม่ อย่าเลยลูกซองไม่ไหวว่ะ
ธนูก็ได้วะ
เน้นธนูเหอะเน้นเจาะ เอาเจาะเถื่อน
เวลี่เฟสที่กู
ขี้สด
น่าจะตัวหยวนอะ
เจอกระต่ายว่ะ นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วหน้ากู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 หน้า
แท็กมึงแท็กเดี๋ยวนี้แท็กเดี๋ยวนี้ อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมได้มาละ เมื่อกี้ใครควิดกู
ต้นกำลังวิ่งไปทางมึง
อุ้ย
เสียงมอเตอร์ไซค์ใครวะ ต้นมันมาหากูมันมาหากูมันมาหากู
คุยแล้ว ไปแล้ว ใครควิดกูมาเนี่ย มาละเห็นไรละ
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เออ
พวกมึง
เอาดิ
ควายตัวเดียวพวกมึงลุมกันขนาดนั้น พลุนพอดี
ไม่ได้รีบอร์ดเอาเพลิน
เขิน
เอาเพลินเอาเพลินเอาเพลิน
เอาเพลิน
ไม่ได้เอา reward
กูยิงมาไปสองนัดกูถอยแล้วนะ
ใช่ไหมตัวเป็น very hard ใช่ไหม
โอเคมาแล้วมาละ เดี๋ยวดูให้
very hard aggressive
ไอ้ต้น
เดี๋ยวเก็บให้มีใครเก็บมิกี่เก็บเหรอ
เป็นไง เออมึงเก็บเลยกูเก็บวะโอเคได้กูเก็บได้ เฮ้ย
very hard
โอเคเฮ้ยกูได้เงินเป็น700
ไม่มีหยวนอยู่ด้วย
แสดงว่าคนละตัว
อ้าวแสดงว่า จะคนละตัวคนละตัว
มิกี่
หยวนหยวนงั้นมึงมาที่กู
ยิงเยอะสุด มิกี่ยิงเยอะสุดเพราะเข้าตูด
โอเคว่ากูเอาปืนลูกโม่ยัดเข้าไป
เพราะกูจำได้ไอ้ควาย very hard นั่นน่ะมันโดนกูอย่างต่ำ3 นัด
อืมไปหาทางน็อต
งั้นมึงมาที่กูเลยทางกูในตามรอยอยู่
กำลังไปกับ
โอเค
เฮียแม่ง
กำลังไป
จัดนาว
ขี้สดใหม่ขี้โดนจี
เฮ้ยมิกกี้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 
ไอ้ละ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 
ที่ Hyrule Warriors Age Calamity
ตายไหมเนี่ย
เกมของเซลดาเหรอเนี่ย
ตายละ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 
ตายแล้วตายแล้ว
เอาเก็บเลย
เนื้อ อ๋อเนื้อเรื่อง100 ปีหลังจากเซลดา
โอ้โห 35 บาท
นี่เฉย
ต้นมึงยิงเข้าแค่3-3%เองเพื่อน
35 บาท
เออทุกเราเอ้ยต้นมึง ไม่ได้ยิงมันอะมึงแค่เอาลูกธนูไปปักหนังมันโง่ๆอะ
นั่นแหละเห็นละ
ต้นไปเห็นไหมอีกตัวหนึ่งเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ไหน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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นได้ละ กำลังวิ่งมาเลย
หยวนหยวน
เขาไม่
อืม500 เมตร
ควายหยวนเฮว
โอ้โหโอ้โหเลือดไม่ลดด้วยเฮีย
560 เมตร
จริงเหรอ
กูเจอรอยควาย
เลือดไม่ลดด้วย
ไอ้เชี่ยยิงไม่เข้าเลยสัตว์ไม่ ต้นแล้วคือเขาไม่อย่างสวย
เจอเลือด
เออว่ะเอาว่ะ
โอเคโอเคลดละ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 
เอ้ยคู่ว่ะ คู่ยิงว่ะคู่ยิงว่ะ
เฮ้ยคู่ยิงว่ะคู่ยิงว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
กูยิงตอนไหนใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่แกอะ
อ่ะ
ตายไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันควรตายได้แล้วนะ โอ้โหโอ้โห
ตายเฮ้ยกูขอร้องละตายเฮ้ย very easy
ก็
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กูไม่เชื่อหรอก very easy เนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
very easy สัตว์เอ้
กูไม่เชื่อไอ้
ย
น่าจะตายแล้วน่าจะตายแล้ว
ยิงตั้งนาน very easy พ่อคุณสิครับ
โอ้โหเข้ามาพร้อม M1 ว่ะ
อ๋อน็อต
ไอ้เหี้ย
ว่า
ไอ้ควายที่มันขวิดกูมันตายละ
โอเค
อ๋อ
แล้วเกมกูก็ crash อีห่า
เหมือนกัน
เช่นกันกูก็แก๊สด้วย
ตรงนี้เลยเนี่ย ไม่รู้ทำไม
ใช่ ใช่เกมกูแก๊สด้วย
แต่เกมต้องแคสเพราะมึงเนี่ย